สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศให้ได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับมาจากรัฐบาลโดยตรงนะครับสำหรับเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับทั้งที่ผู้ได้รับอยู่แล้วแล้วก็คนที่กำลังจะได้รับเงินนะครับก็ต้องรับทราบข้อมูลนะครับต่อไปนี้ซึ่งหากไม่ทำทั้งสองข้อต่อไปนี้ท่านจะไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะครับรัฐบาลก็จะไม่จ่ายเงินให้กับท่านหมดสิทธิ์รับเงินทันทีนะครับเรื่องนี้ก็สำคัญกับทุกท่านนะครับก็ควรที่จะฟังให้จบนะครับไม่อย่างนั้นอาจจะเสียใจภายหลังได้ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่าต้องทำอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปมีประโยชน์ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ รัฐบาลได้ออกมาแจ้งเตือนสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับเกี่ยวกับเงินเบี้ยยังชีพที่ได้รับกันอยู่หรือกำลังจะได้รับเงินนะครับก็ต้องรู้ข้อมูลและทำตามสองข้อต่อไปนี้นะครับไม่อย่างนั้นรัฐบาลจะระงับการจ่ายเงินให้แก่ท่านหมดสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพได้นะครับ โดยเป็นการแจ้งมาจากมหาดไทยนะครับโดยปลัดมหาดไทยเผยเปิดรับลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอปทนะครับปีงบประมาณพศสองห้าหกเจ็ดเริ่มตั้งแต่ตุลาคมถึงพฤศจิกายนสองห้าหกห้าแล้วก็ มกราคมถึงกันยายนปีหกหกย้ำ อย่าลืมตรวจสอบคุณสมบัติและก็นำบัตรประชาชนพร้อมทะเบียนบ้านไปด้วยนะครับ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยถึงกรณีการแจ้งให้ทุกจังหวัดซักซ้อมแนวทางการรับลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับประจำปีงบประมาณพศสองห้าหกเจ็ดนะครับซึ่งผู้สูงอายุที่มีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์นะครับและยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก็ยื่นคำขอเพื่อแสดงความจำนงนะครับขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นะครับต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามภูมิลำเนาของผู้มีสิทธิ์ช่วงแรกนะครับก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนสองห้าหกห้าก็ปิดลงทะเบียนไปแล้วนะครับและช่วงที่สองนะครับตั้งแต่มกราคมถึงกันยายนสองห้าหกหกนะครับด้วยตนเองหรือมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนนะครับนายสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวอีกว่ากระทรวงมหาดไทยได้แจ้งแนวทางการรับลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณพศ สองห้าหกเจ็ด นะครับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดแจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ สองห้าห้าสอง และแก้ไขเพิ่มเติมแล้วนะครับโดยในปีนี้นะครับจะเปิดรับลงทะเบียนสองช่วงนะครับก็คือช่วงแรกตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนสองห้าหกห้าก็ปิดลงทะเบียนไปแล้วนะครับและช่วงที่สองนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายนสองห้าหกหกนะครับซึ่งเปิดรับลงทะเบียนให้ผู้สูงอายุที่มีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์นะครับที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนก็คือรายใหม่นั่นเองนะครับ และผู้สูงอายุที่มีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณพศ สองห้าหกเจ็ดนะครับเกิดก่อนสองกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับรวมถึงผู้สูงอายุที่ย้ายภูมิลำเนาเข้ามาอยู่ในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ยังไม่ได้ยื่นคำขอขอลงทะเบียนให้ยื่นคำขอลงทะเบียนเพื่อรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยตนเองหรือมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอลงทะเบียนแทนได้นะครับและอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือสำหรับผู้ซึ่งต้องขังหรือจำคุกอยู่ในเรือนจำทัณฑสถานหรือสถานที่คุมขังของกรมราชทัณฑ์นะครับให้มอบอำนาจให้ผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนวยการทัณฑสถานเจ้าหน้าที่ที่ผู้บัญชาการเรือนจำมอบหมายหรือมอบหมายให้บุคคลอื่นนะครับดำเนินการยื่นต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามภูมิลำเนาของผู้มีสิทธิ์นะครับทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์ต้องมีสัญชาติไทยและมีภูมิลำเนาในเขตอบต.หรือเทศบาลตามทะเบียนบ้านและไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการอื่นหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยยังกล่าวต่ออีกว่านะครับในการยื่นแบบคำขอลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะต้องเตรียมเอกสารนะครับที่สำคัญก็ประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่มีรูปถ่ายซึ่งออกโดยหน่วยงานของรัฐ สอง ทะเบียนบ้านนะครับฉบับเจ้าบ้านและสามนะครับสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารสำหรับกรณีประสงค์จะขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับโดยผู้สูงอายุสามารถแจ้งความประสงค์นะครับวิธีการขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้วิธีใดวิธีหนึ่งเท่านั้นนะครับก็ดังต่อไปนี้นะครับก็คือหนึ่งรับเงินสดด้วยตนเองนะครับสองรับเงินสดโดยบุคคลที่ได้รับมอบหมายนะครับสามโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารในนามตนเองนะครับแล้วก็สี่โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารในนามบุคคลที่ได้รับมอบหมายนะครับก็สำหรับการรับเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุนะครับก็รับได้สี่วิธีนะครับจะรับด้วยตนเองก็ได้นะครับเป็นเงินสดหรือให้คนอื่นไปรับเป็นเงินสดก็ได้นะครับที่ได้รับมอบอำนาจหรือจะโอนเงินเข้าบัญชีของตนเองก็ได้หรือจะโอนเงินเข้าบัญชีของคนที่เรามอบอำนาจให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นายสุทธิพงศ์นะครับยังได้กล่าวเพิ่มเติมข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือกรณีผู้สูงอายุนะครับที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับแต่มีการย้ายภูมิลำเนาไปยังเขตอบต.หรือเทศบาลอื่นนะครับให้ลงทะเบียนและยื่นคำขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่มีภูมิลำเนาในเขตอบต.หรือเทศบาลแห่งใหม่ภายในเดือนพฤศจิกายนปีสองห้าหกหกนะครับหากไม่ไปลงทะเบียนตามกำหนดแต่ได้ลงทะเบียนยื่นคำขอรับเงินเบี้ยยังชีพภายหลังที่กำหนดนะครับทางอบต.หรือเทศบาลแห่งใหม่นะครับจะจ่ายเงินเบี้ยยังชีพให้ในปีงบประมาณถัดไปก็คือปีงบประมาณพศสองห้าหกแปดเลยทีเดียวนะครับทั้งนี้นะครับสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับในวันที่ห้าของเดือนถัดไปณบอร์ดประชาสัมพันธ์ของอบต.หรือเทศบาลที่ได้ไปลงทะเบียนนะครับหรือพื้นที่อบต.หรือเทศบาลที่กำหนดไว้นะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพนะครับผู้สูงอายุได้ทั้งหมดในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกหก นะครับ ก็สำหรับการแจ้งเตือนเรื่องเบี้ยยังชีพจากรัฐบาลล่าสุดนะครับที่ไม่ทำสองข้อนี้ก็จะไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะครับก็คือหนึ่งนะครับผู้สูงอายุท่านใดที่อายุครบหกสิบปีบริบูรณ์แล้วนะครับให้ไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพนะครับซึ่งรอบแรกก็ปิดรับลงทะเบียนไปแล้วนะครับแต่รอบสองก็กำลังจะเปิดก็คือเริ่มเดือนมกราคมถึงกันยายนสองห้าหกหกนะครับหากไม่ไปลงทะเบียนตามที่กำหนดท่านก็จะไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพจะถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้รับเงินนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่อายุครบหกสิบปีบริบูรณ์แล้วก็อย่าลืมไปลงทะเบียนเพื่อรับเงินได้นะครับ และข้อสองนะครับสำคัญมากข้อนี้ก็คือผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพอยู่แล้วนะครับแต่มีการย้ายภูมิลำเนาไปยังที่อื่นนะครับจะเป็นอบต.หรือเทศบาลหรือเขตให้ไปลงทะเบียนและยื่นคำขอขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่มีภูมิลำเนาในเขตอบต.เทศบาลแห่งใหม่นะครับภายในเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะครับหากไม่ได้ไปลงทะเบียนตามกำหนดนะครับแต่ได้ลงทะเบียนยื่นคำขอรับเงินเบี้ยยังชีพภายหลังนะครับทางเทศบาลอบต.เทศบาลแห่งใหม่จะจ่ายเงินเบี้ยยังชีพให้ท่านในปีงบประมาณถัดไปนะครับก็คือปีงบประมาณพศสองห้าหกแปดนะครับซึ่งปีงบประมาณสองห้าหกแปดก็จะเริ่มในวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับซึ่งถ้านับจากตอนนี้ไปนะครับถ้าท่านย้ายบ้านไปแล้วไม่ไปแจ้งหน่วยงานแห่งใหม่ว่าท่านได้ย้ายเข้ามาอยู่นะครับทางอบต.หรือเทศบาลเขาจะระงับการจ่ายเงินให้แก่ท่านท่านก็จะหมดสิทธิ์รับเงินนะครับถึงเกือบสองปีเลยทีเดียวนะครับ แต่มีข้อสังเกตกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางคนนะครับที่ได้ย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นนะครับก็ไม่ต้องไปแจ้งหน่วยงานแห่งใหม่นะครับก็จะเช็คชื่อตามทะเบียนราษฎร์ให้เลยนะครับแต่บางที่ก็ต้องไปรายงานตัวนะครับก็ไม่ค่อยเป็นมาตรฐานเดียวกันสักเท่าไหร่นะครับกับเรื่องนี้ ส่วนผู้สูงอายุท่านใดนะครับที่เคยได้รับเงินเบี้ยยังชีพอยู่แล้วนะครับปัจจุบันอาจจะอยู่ในเรือนจำนะครับทางรัฐบาลก็ยังได้แจ้งว่าก็ยังจะได้รับเงินอยู่นะครับแต่ต้องมอบอำนาจให้เรือนจำหรือมอบอำนาจให้บุคคลอื่นนะครับยื่นขอรับเงินได้เช่นเดียวกันนะครับได้ฟังแบบนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับจะได้ไม่พลาดรับเงินเบี้ยยังชีพจากรัฐบาลนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารนะครับที่นำมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ